สวัสดีครับ Hello. Um, today we gonna see about snake map. And I can show there a snake and letters and challenges. If ready, get, go. Yeah. Right one. Huh? Two. Seven. One, two, three, four, five, six, seven. Ah!
ไม่ใช่เราจะไม่ไม่ต้องขึ้น
ต้องห้าจ้ะโอ้ยไปได้เยอะกว่าดามอีกเท่ากันเท่า what
แต่เล่นน่ะ แปดอ่ะให้น้องทอยด้วย
โยนโยนให้ไหลโยน
พูดภาษาอังกฤษในกล้องด้วยอ่าโยนเลย
Okay, it's my baby turn. ตอนนี้ห้า
อีกอันนึงด้วยอีกอันนึงด้วยอีกอันนึงด้วย
เดินเดินแทนเลยอยากเล่นอ่ะดังเลย
หกใช่ไหม
ตั้งหก
จะวางตรงนี้ค่ะวางตรงนี้ค่ะ อ่าตาเฮียตาเฮีย
It's my turn.
สามสี่ห้า
Five.
ห้า
Three, four, five. ดีนะที่เป็นผ่าน TikTok อะเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าฝั่งนี้
แต่ดูดีดีนะที่ทำผ่าน TikTok อะเจ๊
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไอ้
อาตาน้อง
เมื่อกี้เจ๊ได้สามกว่าได้ไหม
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
One, two, three. โอ้ไม่ยิง
ไปแล้วสองอันนี้อันนึง
Two.
Two อันอีกอันนึง
My baby Two.
แล้ว
Hey, no.
Two.
Two.
จะวางไว้นี่ค่ะ
นี่ไงอ่า five
No, no, no. Okay, and it's my turn today. And it's my turn.
เอ้ยเหรอ
น้องทำรู้ไงแล้วใจ
ห้าหกเจ็ดแปดแปด
แต่น่าจะตาแต่นะพวกเมื่อกี้เจ๊ทำที่สองไง
เจ็ดแปดอะไรอะเดี๋ยวเขียนว่าอะไร
ร้อง Happy Birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคพอแล้วเสร็จแล้ว
ตาแต้ม
เมื่อกี้เจ๊ได้เท่าไหร่นะ
เจ็ดปะ
บ้าตาจะตังน้องบ้าง ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตาจะตังน้องบ้าง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบตาแล้วได้เยอะกว่า
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ก็เท่าเจ๊ดิ
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะแต้มแต้มแต้มยังไม่ร้องเลย
อ่ะ
เราบอกว่าอะไร
Happy Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะตาตาอย่าเบาๆค่ะอย่าเบาๆ
สี่
อีกอันหนึ่งค่ะห้า
Five and four nine
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ตังให้ตังหยิบเออให้ตังหยิบ
โอ้ย What?
ตังหยิบวางไว้ตรงนี้ค่ะ
What's this later?
ตังตังวางไว้ตรงนี้ค่ะ
โอเคเราขึ้นบันได
ยังมันอยู่อันที่สิบสี่ไง
ไม่ใช่เจ๊ดูดิมันอยู่อ๋อใช่
อ่ะเราทายกันเออสิบสี่สิบสี่สิบสี่เอ๊ะสิบเจ็ด
น่าจะ
ใคร
ไม่ได้สิตา
ตังอยู่ที่สิบเจ็ดนะคะแป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ใกล้แล้วแป๊บนึงค่ะสิตังรอก่อนรอก่อนวางไว้นี่ก่อน
เห็นเขา เอาแมงสาบไปรักษา
เออ
เมตตาเมตตาค้ำจุนโลก
ตังชนะ one two three โอ้ย four five six ไม่
แรงไปเต็มหา
ชนะตาตาเจ๊กับน้องเอ้ย
แล้วสิตังค่ะโยนค่ะสิบ
ตาอยากกินน้ำก็
หกสิบสองสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบตัง
อืมตาเหียน้องไม่เล่นแล้ว
น้องบอกว่าน้องหิวน้ำตังค่ะ
น้องหิวน้ำ ไปยัง
ตัง
วันนี้น้องเจ๊ทำยัง
ยังเจ๊ให้น้องก่อน
What น้อง
น้องได้สิบสองเมื่อกี้
น้องต้องทำต้อง
สอง
เหรอ
สอง
เมื่อไหร่
เจ๊อ๋อนึกว่าเจ๊รู้
ล้างทีนึงล้างแล้วแต่ไปล้าง
เราชนะต้องทำได้เยอะกว่าหก
สอง
สิบสองก็แต่ถ้าจำได้
ต้องต้องต้องเดินกลับ
ไม่ใช่จะบอกว่าหนึ่งสองสามไม่แต่ถ้าแตมเดินกลับสี่แล้วแตมก็ได้เหลือสองไงแล้วแตมก็ได้ไปอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้า เก้าชนะ
สิบสอง
อะไรนะ
สิบสอง
อะไรเมื่อกี้ได้มีเก้าไงแล้วแตมแตมเมื่อกี้ถอยหลังมาได้เจ็ดใช่ไหมแล้วเนี่ยแบบนี้เจ๊
เราได้สิบสองเราไม่ได้เก้า
ได้สองเหรอ
เออ
ไม่ใช่ แต่เขาบอกว่า แตมบอกว่าแต่ถ้าอันเนี้ยไปใช่ไหม แล้ว หนึ่งสองใช่ไหมแล้วไปใช่ไหม
เมื่อกี้แตมอยู่อย่างนี้
ไม่ใช่เจ๊แต่แตมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเจ๊ แล้ว
แตมอยู่นี่
ถ้าแตมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเจ๊แล้วแตมก็บอกอันนี้ใช่ไหมเนอะแต่ถ้าเกินสี่อ่ะเกินหนึ่งสองสามใช่ไหมแตมก็ได้ผ่านไปดิ
ก็ได้ผ่านไงก็อันนี้ใช่ใช่ไหมเมื่อกี้แตมอยู่นี่ใช่ไหมแตมได้สิบสองใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองก็อยู่ที่เดิม แล้วก็พอได้หนึ่งแตมก็ชนะไง
เจ๊ดูก่อน หนึ่งสองสาม
สี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสอง ถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหม
ตาสิตา
ตาสีดำก็ชนะดิ
เดี๋ยวตาก็ถอยหลังถอยหลังตาสีดังถอยค่ะ
ตังก็น้องก็ได้ถอยหลัง
หก
หกโอ้ย หนึ่งได้เจ็ด
เจ็ด
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดนี่
ได้ชนะอยู่
เขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไร
Go back to start อุ้ยไปถึงนี่
ตาใครตา
Go back to start ไปถึงนี่เลย
ตาเจ้ค่ะ ตาเจ้ ตาเจ้ค่ะ
ไม่ใช่แต่เฮียเจ๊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  สอง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เออกี้เอ๊ะมันรู้รูปเหรอ กับรูปอ่ะ
เห็นเห็นแม่ใหม่แล้วก็สะท้อนใจนะ ว่ามา รู้แม่ที่เท่าไหร่
เอ้ยแปด
ไม่ด่ารู้แม่ที่เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอยู่นี่ที่เดิม นะ
อร่อยนะจะได้
สิบตังค่ะได้สิบตังค่ะ
ว้า
น้องไม่ทำเราจะมาทำให้น้องเนี่ย
หกเจ็ดแปดเก้า
ไม่ แต่ชื่อแตมทำนะแตงก็เก็บมันนี้ไว้ดิแตงก็เก็บคะแนนไว้
ไม่ได้ตาน้องไม่เกี่ยว
No.
อ่ะสิบเอ็ดก็เดิน ถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่จบเกมอะแดม
ก็ได้อ่ะเดี๋ยวน้อง
ให้น้องโยน
ตาโยน ไอ้เป็นโยนอีกอันหนึ่ง
ห้า
ชูเช็ด
หก
หนึ่ง
หก
หก
เช็ดมูกเช็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อยากให้ไปถึง ติ๊กต็อก อะ
เดี๋ยวป้าโยนบ้าง
ป๊าป๊า
ขา
ป๊าตอนนี้ตอนนี้ตัง
Yes papa
ตอนนี้ตัง
ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
Yes down
nine
Johnny Johnny Yes
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
down Johnny sit down
เก้า
ชนะ
ชนะแล้ว
เย้
Tell eye
เย้ชนะเย้
Open your mouth
I won.
ฮ่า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 